ไม่เหมือนใครแล้ว ไม่ใครเหมือน ฝันบ่แม่ คือมา
ใบเดียวเพิ่น
สองใบแม่ สิเอาหยังมาไกลเนาะ 12 ล้านเนาะ
มาแต่ไสค่ะแม่ มาแต่ไสก่อน
มาแต่ไส
บ่ได้ยิน
บ้านดุงนี่แหละ
อ๋อ บ้านดุงเฮา แม่เพิ่นมาแต่บ้าน
เอาแล้วไป จัด เอามาเด้อค่ะนะ
ครับ ก็มาชมบรรยากาศไปนำกันครับ ก็คนกำลังไหลเข้ามาครับ เรื่อยๆ บ่ขาดสายเนาะ ก็เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ คนก็กำลังไหลเข้ามาเนาะครับเนาะ
เอ้า แม่ สวัสดีค่ะ จ้า เอาส่งไว้น้ำเด้อ
มักตัวใดครับ หาเลย หาเลย ครับ คนก็
ใหญ่เพิ่นมานั่ง
นั่งไหลเข้ามา
เอา มื้อนี้ยังมาเจอกันอีกที่นี่
จ้า ก็เจอสิคะ
ไปไหนก็เจอกันทุกวัน
ทยอยเข้ามาครับ เรื่อยๆ ก็รอชมบรรยากาศไปนำกันครับเนาะ
ยิ่งกว่านักร้อง มากับหลาน หมวกสงสัยอยู่รถ เอามาเลยเด้
ผู้ใดอยากเดินทางมาก็เชิญมาได้เด้อครับเด้อ ปู่ทองมาครับ ดอนปู่ตาครับ ผู้ใดอยากมาได้เหรียญบูชาเหรียญนำเพิ่น ร่วมสร้างนำเพิ่นก็
นั่งรถนั่งนี่ล่ะ
เชิญครับ
หน่อยมันสิบ่มีหม่อง
ครับ ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพครับ สร้างศาลาอเนกประสงค์ครับ ณ บริเวณดอนปู่ตา บ้านหนองบัวบาน หมู่ที่ 5 ตำบลสุมเส้า อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีครับ ครับ ผู้ใดอยากร่วมสร้างนำเพิ่นครับ ก็ผู้ใดร่วมสร้างนำเพิ่น อยากร่วมสร้างนำเพิ่น อยากมีส่วนร่วม ก็ทักแชทแอดไลน์เข้ามานะครับเด้อ เพิ่นสิสร้างครับ เพิ่นกำลังปรับพื้นที่เนาะ ตรงนี้แหละครับ ที่เพิ่นสิสร้างเนาะ เพราะว่าแอดมินก็ได้ทำเดินทางมาครับเนาะ คนก็หลั่งไหลเข้ามาครับ มื้อนี้ก็สิมีงานใหญ่เด้อครับเด้อ มีหมอลำครับ แม่หอมหวนครับ เพิ่นสิมาลำมื้อนี้
ทุกสิ่งทุกอย่างกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ อย่าให้พบปัญหาใหญ่บ้านปัญหา จากน้ำรถน้ำเรือ
ครับ มื้อนี้ก็
นะครับเนาะ
มีการรำถวายเนาะ รำถวายก่อน ก่อนอื่น ถวาย
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ปู่ตาครับ
มาสอนโรงเรียน
คนก็กำลังหลั่งไหลเข้ามาเนาะครับเนาะ สายบุญต่างๆ กะ
มาสอนอยู่โรงพยาบาล
อากาศก็แจ่มใสครับมื้อนี้ ฝนคือสิบ่ตกเนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ อากาศเป็นไป ปู่สิให้โชคให้ลาภตัวใด
อายุราชการก็มาซอยกันคือเก่านะครับเนาะ เพราะว่าเคยทำงานร่วมกันมาตลอดนะครับเนาะ เพราะว่าผมก็เป็นผู้นำมาก่อน เป็นผู้นำชุมชน เป็นผู้ใหญ่บ้านมาก่อน เดี๋ยวนี้ก็ยัง
ตอนนี้พ่อจ้ำเพิ่นก็กำลัง
ว่าจะเป็นประธานตำบล กองทุนวรบาทของตำบลอำเภอเพ็ญ
ประกาศนะครับเนาะ วิธีการความเป็นไปเป็นมาของดอนปู่ตาเนาะ
กองทุนสวัสดิการชุมชนที่ของรัฐบาลนะครับเนาะ กองวรบาทเป็นว่าออกมาว่าในกองวรบาทนะครับ ที่มาสอบ ไปสอบถามว่ากองทุนใดเป็นหยังคือขัดข้อง เป็นหยังคือบ่ส่งเรื่องนี้ ก็ได้ติดตามนะครับเนาะ ไปแก้ไขปัญหาให้กองทุนเงินประเทศของเราของทุกตำบล
เบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ
อำเภอเพ็ญมี 11 ตำบลนะครับ มี 11 ตำบล มี 165 หมู่บ้านนะครับ เงินประเทศของเรานะครับ
เพิ่นอยากม่วน ปู่เพิ่นอยากม่วน คนกำลังหลั่งไหลเข้ามาครับ หลั่งไหลเข้าไปเรื่อยๆ ครับ อันนี้ก็เป็นคณะกลองยาวนะครับเนาะ ครับ ก็นี่เป็นจิตศรัทธาครับ เพิ่นมาทำโรงทานเนาะครับ จากไทบ้านดอนภูล่ะครับเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดโรงทานครับ เพิ่นมาร่วมบุญนำกันนะครับเนาะ มาชมบรรยากาศนำกันครับ เพิ่นมีจิตศรัทธาครับ เขาเจ้ามาร่วมบุญนำกันครับ เฮ็ดโรงทานเนาะ ก็มีหลายอย่างครับ ก็
หอมมากน้ำ
ก็ผู้ใดอยากเข้ามาแวะชิมก็เชิญนะครับเด้อ มีหลายอย่างครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ ขอให้เอฟซีที่เข้ามารับชมรับฟังไปนำกันครับ ขอให้มีโชคมีชัยไปนำกันเนาะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อให้เป็นกำลังแรงใจเนาะ รอลุ้นครับ ว่าแม่ร่างทรงดอนปู่ตาเนาะ ประมาณบ่าย 2 ครับ รอลุ้น ก็เบิ่งบรรยากาศไปนำกัน ว่าเพิ่นสิให้แนวทางตัวใดเนาะครับเนาะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ช่องมหาเฮงม่วนซื่นนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ อย่าพลาดครับ อย่าพลาดครับ เวลารอคอยมาถึงแล้วครับ รอทั้งประเทศเนาะ ก็เบิ่งไปนำกันล่ะครับเนาะ ฟังไปนำกัน ฮู้ไปนำกันว่าเพิ่นแม่ร่างทรงเพิ่นสิให้ตัวใด ที่แน่ 98 เพิ่นให้มาแล้วครับ 98 ให้มาแล้ว มื้อนี้วันที่ 14 ก็มารอครับ มารอลุ้นว่าสามตัวเพิ่นสิให้ตัวใด มันสิมาตรงใจไผบ่ เจอกับเลขดังบ่ มารอลุ้นไปนำกันเนาะครับเนาะ เอาชมบรรยากาศไปนำกันครับ อย่าพลาดครับ ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 ครับ แม่ร่างทรง หลังจากเพิ่นขึ้นลำแล้วเพิ่นก็สิปล่อยครับ ปล่อยโชคปล่อยลาภเนาะ เบิ่งไปนำกันครับ เอา เขาเจ้าก็ม่วนหลาย ซุมทีมงานเพิ่นครับ ทีมงานแม่ร่างทรงล่ะ เอา เบิ่งบรรยากาศไปนำกัน ก็จะได้ปิดเสียงไว้นะครับ เพราะว่าจังหวะนี้ก็เพิ่นมีลำเนาะ ก็ผิดกฎครับ ก็เลยเว้าให้ฟัง รอลุ้นครับ รอลุ้นเท่านั้นครับ อย่าพลาด ติดตามไว้ครับ ช่องมหาเฮงม่วนซื่นครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับการกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ เป็นกำลังแรงใจ แอดมินก็สิได้มีแนวทางครับ มีแนวทางให้ เพิ่นสิให้ตัวใดอย่าพลาดเด็ดขาดครับ เอาล่ะ ก็สิมารายงานให้คือเก่าครับ เพราะว่าบางอย่างเฮาก็บ่ให้เสียง สามารถเสียงออกบ่ได้เนาะ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ รับชมรับฟังไปนำกันครับ สวัสดีครับ